สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ World Wide with English ประจำวันพุธที่ 4 ธันวาคม 2567 ค่ะ วันนี้ดิฉันเสาวภาค กัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ หัวข้อที่อยากจะนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะคะ ก็เป็น เรื่องราวที่เราหลายท่านได้ดูถ่ายทอดสดกันเมื่อวานตอนเย็นนะคะ ก็คือพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตน และสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ค่ะ เพราะฉะนั้นหัวข้อก็คือ Oath Taking Ceremony and King's Military Guards Parade นะคะ ความหมายภาษาไทยก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะคะ วันที่ 3 ธันวาคมนะคะ เมื่อวานนี้ก็นับได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญวันหนึ่งทางประวัติศาสตร์ชาติไทยเรานะคะ December the 3rd, 2024 marked another historic event of Thailand นะคะ คำว่า historic เนี่ยก็คือสำคัญมากๆนะคะ It was the day of the first oath taking ceremony ก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่จัดพิธีสัตยาบันนะคะ หรือว่าสาบานตนครั้งแรกนะคะ and the Royal Military Guards Parade นะคะ แล้วก็พิธีสวนสนามของ มหาดเล็กองครักษ์นะคะ เรียกว่าทหารรักษาพระองค์นะคะ เป็นครั้งแรก under the reign of King วชิราลงกรณ์นะคะ หลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเราขึ้นครองราชย์ค่ะ The last time this ceremony took place was in 2008 ครั้งสุดท้ายที่จัดพิธีที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะคะ ก็คือปีคศ 2008 นะคะ หรือว่าพศ 2551 นะคะ หรือว่า 16 ปีที่ผ่านมานะคะ Under the reign of the former king King Rama IX นะคะ ในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นบุญตาของเราหลายๆคนทีเดียวนะคะ ที่ได้กลับมาเห็นภาพที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้นะคะ The theme of this year's ceremony was ราชวัลลภเทิดไท้จอมราชา 72 พรรษามหามงคล or Royal Guards in Reverence for Powerful King on his auspicious 72nd birthday anniversary สำหรับการจัดพิธีสวนสนามในครั้งนี้นะคะ ก็ใช้ชื่อว่าราชวัลลภเทิดไท้จอมราชา 72 พรรษามหามงคลนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนำเสนอคำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะ อย่างเช่นที่ท่านได้ยินไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือ Royal Guards นะคะ ก็มหาดเล็กรักษาพระองค์นะคะ in reverence นะคะ reverence ก็คือ respect นะคะ ก็เป็นการถวายความเคารพและความจงรักภักดีนะคะ powerful king ก็คือจอมราชานะคะ กษัตริย์ผู้ทรงอำนาจนะคะ ซึ่งเป็นวาระนะคะที่พระองค์ท่านมีพระชนมายุ 72 พรรษานะคะ นับเป็นมหามงคลนะคะ auspicious ก็ให้ความหมายว่ามหามงคลนะคะ anniversary ก็คือครบรอบค่ะ birthday anniversary ก็คือครบรอบพระชนมายุนะคะ หรือว่าวันเกิดนะคะ 72nd ก็คือ 72 พรรษาค่ะ มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ที่อยากจะนำเสนออยู่ด้วยกัน 6 คำหลักๆนะคะ คำที่ 1 ก็คือคำว่า oath นะคะ O A T H นะคะ อ่านว่า oath หมายถึงสัตย์ปฏิญาณค่ะ คำที่ 2 Royal Guards นะคะ หมายถึงทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ค่ะ หรือที่เราอาจจะเรียกสั้นๆว่า มหาดเล็กรักษาพระองค์ หรือว่าทหารรักษาพระองค์นะคะ หรือว่ามหาดเล็กราชวัลลภค่ะ คำที่ 3 ก็คือ allegiance นะคะ allegiance นะคะ ก็หมายถึงความจงรักภักดีค่ะ คำที่ 4 the Royal Plaza Dusit Palace นะคะ ตรงนี้ก็หมายถึงพระลานพระราชวังดุสิตค่ะ คำที่ 5 นะคะ ก็คือคำว่า accord นะคะ accord the highest honor ก็ให้ความหมายว่าถวายพระเกียรติยศสูงสุดค่ะ คำสุดท้ายนะคะก็คือ the highest commander ตรงนี้ให้ความหมายว่า ผู้บัญชาการสูงสุดนะคะ of the Royal Thai Armed Forces นะคะ The Royal Thai Armed Forces นะคะ ถ้าแปลตามศัพท์นี้คือกองกำลังติดอาวุธนะคะของ ไทยเรานะคะ ตรงนี้ถ้าแปลไทยเป็นไทยต่อก็คือกองทัพไทยนะคะ so ดังนั้นนะคะ the highest commander of the Royal Thai Armed Forces ก็หมายถึงองค์จอมทัพไทยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะที่คำที่หนึ่งนะคะก็คือคำว่า oath นะคะ O A T H นะคะ oath ให้ความหมายว่าสัตย์ปฏิญาณค่ะ ลองมาดูการใช้คำนี้ในประโยคนะคะคำนี้นับเป็นคำนามนะคะ มักจะใช้คู่กับคำกริยา take ค่ะ take took taken นะคะ ยกตัวอย่างค่ะ Medieval knights took an oath of loyalty to their lord นะคะ Medieval knights took an oath of loyalty to their lord นะคะ ก็ให้ความหมายว่าอัศวินยุคกลาง กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ took an oath ก็คือกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณค่ะ of loyalty มอบความจงรักภักดีนะคะ แด่ขุนนางของตนค่ะ ประโยคนี้ก็นำมาจาก Cambridge Dictionary นะคะ มาดูคำที่สองนะคะ Royal Guards นะคะคำว่า Royal R O Y A L นะคะ ก็นับเป็นคำคุณศัพท์นะคะ เราใช้คำนี้เนี่ยขยายคำนามนะคะ ถ้าคำนามนั้นเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ค่ะ หรือว่ากษัตริย์นะคะ ท่านสามารถพูดว่า Royal Guards หรือว่า Royal Military Guards ก็ได้นะคะคำว่า guards นะคะ G U A R D นะคะ ตรงนี้ก็ให้ความหมายว่าผู้คุ้มครองนะคะ ในที่นี้ก็คือ มหาดเล็กรักษาพระองค์นั่นเองนะคะ เติม s เข้าไปก็เป็นพหูพจน์นะคะ ทีนี้ถ้าท่านเติม military เข้าไปนะคะ M I L I T A R Y ก็ให้ความหมายว่า ทางด้านทหารหรือทหารนั่นเองนะคะ รวมกันแล้วนะคะ Royal Guards หรือว่า Royal Military Guards ก็ให้ความหมายว่าทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ค่ะ ลองมาดูตัวอย่างประโยคที่เกี่ยวข้องกับ เหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะ The Royal Thai Armed Forces organized an oath-taking ceremony นะคะ ตรงนี้ก็ให้ความหมายว่ากองทัพไทยได้จัด พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ and the ceremonial parade นะคะ และพิธีสวนสนามค่ะ of the Royal Guards นะคะ ของทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ on Tuesday the 3rd December 2024 นะคะ เมื่อวันอังคารที่ 3 ธันวาคม 2024 to commemorate เพื่อระลึกถึงนะคะ the celebrations on the auspicious occasion of His Majesty the King's sixth cycle birthday anniversary, the 28th July 2024 ก็เพื่อเป็นการน้อมระลึกถึงนะคะ และเฉลิมฉลอง ในวาระที่ในหลวงของเรานะคะ หรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระชนมายุครบ 6 รอบนะคะ เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นับเป็นโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งค่ะ อย่างที่ได้เคยกล่าวในตอนต้นรายการนะคะคำว่า auspicious ก็ให้ความหมายว่าเป็นมงคลค่ะ ส่วนเราใช้ six cycle นะคะ ก็คือ 6 รอบ อันนี้ก็เป็นประเพณีไทยมากกว่านะคะในประเพณีของตะวันตกเราคงไม่มีการใช้ six cycle แบบนี้นะคะ ก็ใช้ไปว่าให้ความหมายเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะคำที่ 3 ก็คือคำว่า allegiance นะคะ allegiance A L L E G I A N C E นะคะคำนี้ก็ให้ความหมายว่าความจงรักภักดีค่ะ ลองมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ The Royal Guards with 11 battalions took the oath of allegiance in front of His Majesty the King นะคะ เมื่อกี้เราได้รู้แล้วว่า the Royal Guards ก็คือทหารมหาดเล็ก รักษาพระองค์นะคะ ทีนี้คำว่า battalions เนี่ยก็คือกองพันค่ะ พร้อมด้วยทหารจำนวน 11 กองพันนะคะ took the oath นะคะ ถวายสัตย์ปฏิญาณ of allegiance แสดงความจงรักภักดี in front of His Majesty the King นะคะ ต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ประโยคภาษาอังกฤษนะคะ ก็นำมาจากกรมประชาสัมพันธ์ของประเทศไทยนะคะคำว่า battalion นะคะ B A T T A L I O N นะคะ ก็ให้ความหมายว่ากองพันค่ะ ในครั้งนี้นะคะกำลังพลสวนสนามก็มาจากหน่วยต่างๆนะคะ ประกอบด้วย 11 กองพันดังต่อไปนี้นะคะ 1. กรมทหารรักษาวังมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ 2. กองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ 3. หน่วยบัญชาการการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ 4. กรมนักเรียนนายร้อยรักษาพระองค์ จากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า โรงเรียนนายเรือและโรงเรียนนายเรืออากาศ 5. หน่วยทหารรักษาพระองค์จากกรมทหารราบ กรมทหารม้า กรมทหารปืนใหญ่ 6. หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน และหน่วยบัญชาการอากาศโยธิน 7. กองพันทหารม้าที่ 25 กรมทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์ 8. กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 102 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 2 รักษาพระองค์ 9. กองพันทหารราบที่ 1 รักษาพระองค์ กรมทหารราบที่ 1 กองพลและกองพลนาวิกโยธิน 10 หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน และ 11 กองพันทหารม้ารักษาพระองค์ค่ะที่น่าประทับใจอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือสมเด็จพระราชินีนะคะนำการสวนสนามในครั้งนี้ด้วยค่ะ General Her Majesty Queen สุธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ Led the ceremonial parade as the commander of the Combined Guards Unit นะคะคำศัพท์นะคะที่อยากจะนำเสนอก็คือองค์ผู้บังคับกองผสมนะคะพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ทรงนำการสวนสนามในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองผสมค่ะคำว่าองค์ผู้บังคับก็หมายถึงผู้บังคับบัญชานะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เราใช้กันก็คือ the commander ค่ะ ส่วนกองผสมก็ใช้คำว่า the combined guards unit ค่ะ The commander of the combined guards unit นะคะ ก็ให้ความหมายว่าองค์ผู้บังคับกองผสมค่ะ และอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าประทับใจนะคะ ก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญานะคะ ก็ทรงม้านำขบวนกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ด้วยค่ะ General Her Royal Highness Princess Sirivannavari Narirat Rajakanya as the commander of the Cavalry Squadron led the Royal Guards Cavalry Squadron นะคะคำว่า cavalry ก็คือทหารม้าค่ะ C A V A L R Y นะคะ cavalry ส่วน squadron นะคะ S Q U A D R O N นะคะ โดยทั่วไปเนี่ยมักจะใช้กับทหารเรือแล้วก็ทหารอากาศนะคะ ก็หมายถึงกองทัพหรือกองทหารเรือ กองทหารอากาศหรือฝูงบินนะคะ ตรงนี้มาใช้กับทหารม้านะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า cavalry squadron จึงให้ความหมายว่ากองพันทหารม้านะคะพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงม้านำขบวนกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ ในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ The Commander of the Cavalry Squadron จึงให้ความหมายว่า องค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ค่ะ ต่อไปนะคะคำที่ 4 นะคะก็คือ the Royal Plaza นะคะ ตรงนี้หมายถึงพระลานนะคะ The Royal Plaza Dusit Palace นะคะ ให้ความหมายว่าพระลานพระราชวังดุสิตนะคะ หรือว่าหลายท่านรู้จักกันในนามว่าลานพระบรมรูปทรงม้านะคะ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ The parade took place at the Royal Plaza, Dusit Palace in Bangkok from 4 p.m. onward นะคะ พิธีสวนสนามจัดขึ้นที่พระลานพระราชวังดุสิต กรุงเทพมหานครตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ถ้าหากท่านจะใช้ว่าลานพระบรมรูปทรงม้านะคะ ก็มีคำศัพท์ที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะคะ ก็คือคำว่า equestrian นะคะ equestrian E Q U E S T R I A N นะคะ equestrian เนี่ยก็ให้ความหมายนะคะว่าขี่ม้านั่นเองนะคะสำหรับกษัตริย์เราก็ใช้ว่าทรงม้านะคะ King Rama V Equestrian Monument นะคะ ตรงนี้ก็ให้ความหมายว่า ลานพระบรมรูปทรงม้าค่ะ The Equestrian Monument is an outdoor sculpture at the center of the Royal Plaza, Dusit Palace in Bangkok, honoring King Chulalongkorn. พระบรมรูปทรงม้าเป็น sculpture ก็คือประติมากรรมนะคะ outdoor ก็คือกลางแจ้งค่ะ พระบรมรูปทรงม้าเป็นประติมากรรมกลางแจ้ง ประดิษฐานกลางพระลานพระราชวังดุสิต เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชค่ะ ต่อไปนะคะคำศัพท์คำที่ 5 นะคะก็คือคำกริยา accord นะคะ A C C O R D ค่ะคำนี้เวลาใช้เป็นคำกริยานะคะ ก็หมายถึงนะคะการให้ความเคารพอย่างสูงสุดนะคะ เรามาใช้นะคะกับคำว่า the highest honor นะคะ to accord the highest honor ก็จะให้ความหมายว่า ถวายพระเกียรติยศสูงสุดค่ะ The ceremony was meant to show the loyalty of the Thai military to His Majesty the King นะคะ ตรงนี้ก็ให้ความหมายว่าพระราชพิธีนี้นะคะเป็นการแสดงความจงรักภักดีนะคะของกองทัพไทยนะคะที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว and accord the highest honor นะคะก็เป็นการถวายพระเกียรติยศสูงสุดนะคะ to His Majesty แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว in his capacity นะคะในพระศักยภาพของพระองค์ท่าน as the highest commander of the Royal Thai Armed Forces นะคะในฐานะองค์จอมทัพไทยค่ะคำว่าองค์จอมทัพไทยนะคะก็จะเป็นคำสุดท้ายนะคะที่จะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะคำว่าองค์จอมทัพไทยนะคะเราก็ใช้ภาษาอังกฤษได้ดังต่อไปนี้ค่ะ The highest commander นะคะเมื่อกี้เราเจอคำว่า commander นะคะไปนะคะก็หมายถึงผู้บังคับบัญชานะคะหรือผู้บัญชาการนะคะ highest เข้ามาขยายความตรงนี้ก็หมายถึงสูงสุดนะคะ เพราะฉะนั้น the highest commander ก็หมายถึงจอมทัพนั่นเองค่ะ ส่วน the Royal Thai Armed Forces นะคะอย่างที่ได้กล่าวในตอนต้นรายการนะคะคำว่า forces เนี่ยก็คือกองกำลังนะคะ armed ก็คือติดอาวุธนะคะ Royal Thai นะคะก็ของราชวงศ์ไทย เพราะฉะนั้น the Royal Thai Armed Forces ตรงนี้ก็หมายถึงกองทัพไทยค่ะ เอามารวมกันนะคะ the highest commander of the Royal Thai Armed Forces ก็หมายถึงองค์จอมทัพไทยค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ The highest commander of the Royal Thai Armed Forces องค์จอมทัพไทย is a position vested in the Thai monarch นะคะ ก็เป็นตำแหน่งนะคะที่ถวายแด่ราชวงศ์ไทยนะคะ who was Commander in Chief of the Royal Thai Armed Forces นะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่ถวายแด่นะคะราชวงศ์ไทยนะคะในฐานะเป็น sovereign ก็คือเป็นกษัตริย์นะคะ and head of state ก็คือผู้นำนะคะหรือผู้บังคับบัญชาสูงสุดนะคะ Commander in Chief นะคะของกองทัพไทยเรานั่นเองค่ะ เอาละค่ะนะคะก็เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะที่มานำเสนอนะคะจากพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและพิธีสวนสนามที่เราได้ดูกันไปเมื่อวานนี้นะคะ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังได้รับความรู้เกร็ดความรู้ดีๆ เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษพร้อมกับได้ฟังเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เราได้รับชมกันไปในการถ่ายทอดสดเมื่อวานเย็นนี้นะคะ วันนี้เวลารายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็จบลงแล้วค่ะ ดิฉันสาวภาคกัลยาณมิตร จากภาควิชาภาษาอังกฤษ ก็จะกลับมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังใหม่นะคะ ทุกวันพุธที่ 1 และพุธที่ 3 ของเดือนค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ